หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็
มาอีกแล้วนะคะ
ตรงที่ใจ
เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ
หาก
คนมักป่าค่ะพี่น้องค่ะ คนมักป่า มาเหมือนเดิมค่ะ กำลังเดินสายค่ะ คนพร้อม ไม่รู้เห็ดพร้อมหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ค่ะมื้อนี้ เบิ่งฝรั่งเก็บเห็ดนั่งตีถมาดเอาโลดมื้อเจ้า เฮ้ย เห็นแตะกลางหลังเด้อบานนี่ ฝรั่งเก็บเห็ดตีถมาดล้วนกวน หัว หัว อย่ามาเด้อหัว กำลังขี้ อู้ย กำลังขี้เด้อหัว อย่ามา อย่ามา เล่นอยู่พุ่นละหัว โอ้ย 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 กำลังขี้ ปวดขี้หัวเอ้ย อย่าปากเจ้า อย่าปาก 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 เบิ่งค่ะ เบิ่ง เป็นกอ เป็นกออยู่ กำลังขี้ กำลังขี้ เก็บเห็ดไปเก็บเห็ดมาพี่น้อง ฮอดฝั่งเดนมาร์กกักคือใดบุนี่ แม่น้ำข้ามค่ะ ไปซ้ายหื้อไปขวาหื้อไปหน้าหื้อไปหลังเนาะบานนี่ เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ย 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 ไปไหนดี ขับรถไปขับรถมารถพ้อเป็ดเอาจักโตบ่เฮาพี่น้องมึงเนี่ย
งามงาม
โอ้ บานที่นี่ มันสิโชคดีบ่มื้อนี่ อ้าว ไปไป เบิ่งพี่น้อง คันเบิ่งบ่ดีนี่บ่ฮู้เลยนะคะ ดูค่ะ เปิดผ้าอบออกนะคะ โอ้โห อย่าให้พากค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ เปิดผ้าอบออกนะคะ เบิ่ง เบิ่ง เปิดผ้าอบออกค่ะ มา เรามาเก็บกันซิว่าสิเป็นจังใดค่ะ อาจสิขี้ดินหลายแน่ เบิ่ง แอนสิให้เบิ่งขา ค่ะ เคาะป๊อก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  นั่น เลิศค่ะ ในที่สุดเราก็ตามเจอเบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่ง <laughs> ดอกน้อยๆ หอยสังเบิ่ง ถามฝรั่งมึงหันนี่ โอ้ เขาบ่บอกหมู่เจ้าเราเบิ่ง โอ้ย ดอกนี้ไหม
นี่ดอกหนึ่ง
นั่น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว ตามด้วยพี่น้องมันนะคะ คันมีดอกหนึ่ง ดอกสองก็สิตามมาเด้พี่น้อง พอดีพัด พอดีพัดละ เลิศค่ะ เลิศ กะสวยกะยัง <laughs> คนสั่งกะลาให้ เบิ่งขาพี่น้อง เบิ่งพอดีผัด พอตึงโตตึงทั้งกะละมังซักผ้า นี่แหละเพิ่นว่า ต้นตำรับเห็ดผึ้งสวีเดน ดอกนี่พันพลอยู่พี่น้อง เห็ดเผิงนี่นี่ นี่ เบิ่งค่ะ ตุหมูเลยนะคะ เลิศเลิศเปิดเสือค่ะ ปื๊ด พี่น้อง เราเจอเจ้าป่าค่ะ เบิ่ง ตบหลังดังเป๊ะๆ พุ่นค่ะ เบิ่ง ใส่เบิ่ง เอาได้บ่นี่ดอกนี่ ปื๊ด ค่ะ เบิ่ง สวยงามตะการตาค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง ว้าว หัวเขียวสะอุ้ม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปาดติงทู เบิ่ง
นี่ล่ะ พอดีไปเต็กกะ
เบิ่ง แม่น งามงามงาม เบิ่ง ปาดขาให้เบิ่งนะ
มาหาพี่พี่น้อง
ปาดขาเบิ่ง ค่ะ ปาดขา
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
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 โอ้ย คือแบงสั้น ปาดอีก ปาดอีก
พ่อล่ะ ยายปาดถิ่มหมดแล้วพอ
เห็ดสวีเดนมีแต่ของใหญ่ๆ นะคะ เด่นแล้วที่บานเนี่ย นั่นค่ะ รู้ว่า โอ้ย เบิ่งขาค่ะ เบิ่งค่ะ ของใหญ่นะคะ เล่นแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ บลูเบอร์รี่พี่น้อง ดกแฮง หม่องนี้ฮอดบ่มีผู้ใดมาตักค่ะ เพิ่นคือบ่มาตักบุ เก็บเห็ดเมียแล้วก็สิ เก็บบลูเบอร์รี่กันนะคะ เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง กินกันนะ อู้หู เห็ดเผิ้งอันนี้กินได้บ่พี่น้อง นี่ เบิ่งสาวอุดรสิ เก็บให้พี่น้องเบิ่ง บ่รู้ว่ากินได้บ่ บอกสาวอุดรนะ ขาเพิ่นแน่นดีดีค่ะ นี่ เป็นแบบลักษณะแบบนี้ <laughs> กินได้บ่คะนี่ กินได้ไหมเอ่ยเนี่ย กินได้ไหมคะ บอกหน่อยนะคะ เดฟิน เบิ่งเด้อค่ะ จังไดคนนั่นอีหยัง
คนหาบ่เป็น
คนหาบ่เป็นพ่อเฮ็ดเบิ่งจะจังไดบานตัวนี่ เดินทอแผ่นดินแผ่นหญ้าหุ่นเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งเบิ่ง บานที่นี่
พ่ออีกนะแม่เนาะ พ่ออีกแน่ล่ะเน่งเน่งให้แอนนี่แอน มึงดูเก็บบ่เป็นดอก
เฮ็ดหยังนี่พี่น้องมันเฮ็ดกระด้างบ้านเฮาบ่ อืดเบิ่งดอกบักไงบักเปกระดอกกระเดีย หลุมล้อมด้วยดอกไม้อันสวยงามนะคะ ดอกบักเอฟค่ะพี่น้องคะดอกบักเอฟ เก็บรุ่นนี้ขอกระสิบ่เดินสายด้วยล่ะค่ะเบิ่งดูจังไหนเก็บจังสี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็ฟ้าวเนาะ ฟ้าวแลนน้ำก้น
มือไม้หัดขับเด้อค่ะนี่เบิ่ง
ฟ้าวแลนน้ำพวกเจ้าหั่นล่ะพวกเจ้าย่างไวแฮง
จะมันมา เนี่ยเราก็เฮ็ด
หัวจะเขา อยากหัวเด้
โอ้ my god
ของมาเป็นซาด้วย
ไปป้าบัดมือทองคำบอกยา
ยอมยอม
โอ้ย หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลง ตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่ พรุ่งนี้
ไปไปไปดูค่ะ น่ารักจุกบูจุกบูค่ะ น่ารักจุกบูจุกบูนะคะ หน้าตานะคะ พัดเห็ดเผิงไส้ผักบุ้งค่ะมื่อเจ้าค่ะ เป็นจังไหนน่ากินไหมคะ ตามมาติดๆด้วย นี่ค่ะ เมนูพิเศษนะคะ ปีกไก่ สีฟ้าค่ะ